มาถึงตอนที่ 3 กันแล้วนะฮะ วันนี้จะมานำเสนอ เรื่องการฟาร์มของ rare นะฮะ มาเป็นวัตถุดิบในการเอาไปตีปืนตีดาบ แม้แต่ตัว Warframe ของเราก็ต้อง craft เอานะครับ ซื้อ blueprint มาแล้วมา craft มันก็ต้องใช้วัตถุดิบ rare พวกนี้วันนี้เลยจะพามาดู โหมดต่างๆนานาของในแต่ละดวงดาวแต่ละสถานที่ในดวงดาวนะฮะ mission มันก็จะมีหลายโหมด เราจะมาดูโหมดที่หาของกันง่ายๆนะฮะ คือสามารถฟาร์มได้ชิวๆ เดี๋ยวผมพาไปดูประมาณ 2 โหมดที่แนะนำก่อนนะฮะ โหมดแรกคือ defense อันนี้ง่ายมาก มันจะให้ป้องกันโลงศพแค่นั้นเองนะฮะ โลงศพที่อยู่ข้างหลังภาพเนี่ยโลงศพนั่นน่ะ มันก็จะเดินมาให้เราตีนะฮะ เราก็แค่ป้องกันโลง อีกโหมดหนึ่งก็คือ survival นะฮะ ต้องไปหาเอาเองในดาวนั้นนะมันจะมีโหมดพวกนี้อยู่ในที่ใดที่หนึ่ง ถ้าจะฟาร์มก็ต้องไป 2 โหมดนี้นะฮะ defense กับ survival มันจะหาของได้ง่ายมากเลยทีเดียว survival ก็มอนเข้ามาตีเรา เราก็อยู่รอดให้ได้แค่นั้นเอง ตอนนี้เราก็จะมา defense ให้ชมกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ไปหา defense ให้ดู ดูแร่ได้ตรง resource ตรงนี้นะฮะ เข้าใน map ดาวจะมี resource ให้กดดู อยากได้แร่อะไรก็ดูเช็คตรงนี้ได้นะฮะ อย่างพวกเราเล่นใหม่ๆ ก็ต้องไปที่ Earth ก่อนนะฮะ ก็ไปหา neurodes ส่วนมาก neurodes สำคัญตอนแรกๆ ก็ต้องหาไว้ให้เยอะๆนะฮะ เข้าด่าน Defense ไปนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันง่ายยังไงนะฮะ แต่ของผมนี่เดี๋ยวผมไปหา Orokin ดีกว่า Orokin level ผมนี่ต้องใช้เยอะนะฮะ เนี่ย orokin cell อันที่ 3 เห็นป่ะ เดี๋ยวจะไปหาไอ้นี่กันนะฮะ มันเป็นของ rare ของดาวซีรีส์ ก็จะไปลุย defense ให้ดูนะฮะ ว่ามันช่างง่ายดายขนาดไหน defense ที่นี่เป็น Infestation ด้วยนะฮะ Infestation มันเป็นfaction ที่มันเหมือนเป็นเจ้าถิ่นอะเหมือนเป็นตัวท้องถิ่นอะ ซึ่งเข้าไปมันก็จะเป็นพิเศษมีนู่นมีนี่ให้แถมบวกนั่นบวกนี่ให้นะฮะ พวก Infestation มันจะง่ายด้วย คือมันจะวิ่งมาหาเราอย่างเดียว มันจะไม่มีตัวยืนหลอยเลย อันเนี้ยทำให้เราให้ง่ายสำหรับการ defense นะฮะคือมันจะวิ่งมาที่เดียว แล้วก็ยิงยิงยิงฆ่ามันของก็ตกตรงนั้นอะเราไม่ต้องเดินหาของไกลนะฮะ ผมนี่ยืนตรงโลงเลย
Our position has been compromised.
ตัวที่ผมเลือกมาใช้คือตัวลุงหมึก
Defend the cargo until reinforcements arrive.
นะฮะหรือว่า hydroid hydroid นี่จะมี skill 4ของ hydroid เนี่ยจะเรียกหนวดปลาหมึกขึ้นมาจากพื้น ผมก็ปล่อยให้หนวดมันตีมอนไปเลย เดี๋ยวดูกันแล้วกัน <laughs> hydroid เป็นตัวที่เล่นโหมด defense แล้วโคตรง่ายเลย แต่ตอนแรกถ้ายังไม่มีตังค์ซื้อก็เล่นตัวอื่นไปก่อนมันก็เล่นได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ยโลงศพข้างหลังเมื่อกี้เห็นป่ะ แค่คุ้มกันมันเอง ผมก็ ยืนรอนะเนี่ยโลงศพเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย มันมาก็ยิงใส่หน้ามันเลยนะฮะ ส่วนของผมนี่พอใช้ hydroid ปุ๊บ ก็ไม่ต้องไปยิงมันแล้ว ปล่อยหนวดปลาหมึกแยงมอนไปนะฮะเราก็ขึ้นไป ดูข้างบน โหมด defense มอนจะมา ทีละ5 wave หรือไม่ก็10 wave สุ่มนะฮะ จบ5 wave หรือ10 wave ก็หมด1รอบ อยู่1รอบก็ได้แล้วของอะไรอ่ะอย่างน้อย1อันอ่ะ ส่วนมากผมจะอยู่ ประมาณ15 wave ถึง20 wave นะฮะก็จะได้2ถึง4อัน ส่วนมากได้2นั่นแหละ ถ้าโชคดีก็จะได้4นะฮะ ง่ายๆนะฮะแค่มอนวิ่งกรูเข้ามาตรงที่โลงศพเท่านั้นเราก็ดักยิงมันดักตีมันไปเรื่อยๆนะฮะ จะกระตุกนิดหน่อยนะเพราะว่าคอมกากแต่ชีวิตเหนือระดับนะฮะจึงต้องปรับกราฟิกสูงปี๊ด แม่งกระตุกอย่างนี้นะฮะ นอกจากแร่หายากก็ยังได้ mod ได้อะไรนะฮะ ดีงามอะโหมด defense อะไม่ต้องทำอะไรมากด้วยมันวิ่งมาหาเองไม่ต้องวิ่งไล่ล่าไม่ต้องไล่ฆ่าไม่ต้องสู้บอส แสนจะสบายสุดๆนะฮะ สามารถกดเช็คได้นะฮะว่าเราได้ของอะไรไปแล้วบ้างกด P นะฮะ ได้แล้ว orokin cell เห็นไหมง่ายๆเลยได้แล้ว1อันนะฮะ แค่5 wave เอง ขำๆเลยนะฮะ โอเค ก็ใกล้จบแล้ว มันเหลือตัวเดียว เรียบร้อยนะฮะ แค่5 wave แรกได้ละ1 orokin เดี๋ยวมาดู กันว่าได้อะไรบ้าง
Extraction is
อ้าว ได้ relic ด้วยนะฮะ
unless you can handle more of the
relic นี่ก็ของสำคัญนะฮะ เดี๋ยวจะมา บอกตอนหลังๆนะฮะ ว่ามันสำคัญอย่างไร
We're done here. The extraction team will take over from here.
เรียบร้อยสำหรับ defense นะฮะนี่อยู่แค่รอบเดียวนะ
Time to evacuate.
จริงๆมันอยู่ได้หลายรอบมากแล้วแต่ความถึกของเรา รอบหลังๆมอนก็จะถึกมากขึ้นโหดมากขึ้นเลเวลมากขึ้นนะฮะ อยู่ประมาณ3รอบอะ15 wave 20 wave ก็พอนะฮะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ